มาครับคุณผู้ชมคลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูรถเข้าใหม่นะครับที่โซนช่างนะครับโซน maintenance ของบริษัทเพชรยนต์นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างมีหลายคันด้วยให้ดูคันข้างหน้าเนี่ย Vios ตัว Mid นะเข้ามาใหม่ล่าสุดเป็นคันเดียวที่เหลือในร้านด้วยนะฮะ Honda City รุ่นเปรียบเทียบกันชอบเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ใช่ไหม Vios กับ City ชนกันแน่นอนนะครับแล้ว City เนี่ยสองคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นราคาไม่ถึง สามแสน เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับหรือจะเป็น Yaris Hatchback ห้าประตูไมล์สัก สามหมื่นเนี่ยคันนี้น่าสนใจมากรถบ้านแท้มือเดียวนะครับ Altis ข้างหลังไฮบริดตัว Mid ไฮบริดพรีเมียมตัวท็อปมีให้ชมในคลิปนี้ ตามกันไปดูในคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองว่าได้เห็นรายละเอียดรถแน่นอนว่ามีคันไหนเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ก่อนไปรับชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วตามไปชมให้จบครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจรถยนต์มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิววีออสมือสองพบกันกับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่กรุงเทพมินบุรี ซอยศรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โซนช่างนะครับ เป็นโซน maintenance รถเป็นโซนที่เตรียมรถปล่อย เป็นโซนที่รถเข้าใหม่มาจอดตั้งไว้เตรียมจะปรับสภาพอะไรต่างๆนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับมาอัปเดตกันให้ดูในโซนนี้จะมีรถเข้าใหม่ที่อยากให้คุณผู้ชมดูเนี่ยหลายคันอยู่เหมือนกันนะ อย่างเช่นคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ตัวรองท็อปนะออปชั่นแบบครบคันเลยใครรออยู่เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับหรือจะเป็นตัวเทียบเท่านะฮะ Vios เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ใช่ไหมฮะเรามี City เข้ามาอีก สาม คันนี่ Honda City เครื่องยนต์ พันห้าร้อย เหมือนกัน นี่ก็ Honda City เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นเปรียบเทียบเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสน ปลายๆเท่านั้นเองนะครับโดนใจแน่นอนสำหรับใครที่มองหารถยนต์มือสองสักคันไม่ใช่งานไม่ว่าจะเป็น Vios City หรือด้านหลังนู่นเลยเห็นไหมไกลๆนั่นนะ Altis โฉมปัจจุบันนะครับเป็นตัวไฮบริดก็มีนะตัวไฮบริดที่เป็นตัวท็อปสุดไฮบริดพรีเมียมผมก็มีเดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูนะครับมีครบทุกแบบเลย Yaris เข้ามาใหม่ล่าสุดคันนี้โคตรสวยเดี๋ยวเริ่มดูพร้อมๆกันผมขออนุญาตเนื่องจากช่องเนี่ยมันเป็นช่อง Vios มือสองเนาะ ขอพามาดู Vios คันนี้ก่อนอันดับแรกนะครับนี่ต่างจังหวัดออกรถได้ครับผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับอยากได้แบบไหนอยากได้รุ่นไหนนะครับบอกได้เลยโดยตรงที่ผมบิววีออสมือสองบิวผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ไม่จำเป็นว่าจะต้องสนใจแค่ Vios แล้วโทรหาผมนะพี่สนใจรุ่นไหนก็ได้นะครับพี่โทรหาผมเดี๋ยวผมจัด แบบงามๆให้โปรโมชั่นแบบเด็ดๆให้นะครับประกันเครื่องเกียร์มีให้เข้าศูนย์โตโยต้าไปเลยหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรมีให้เหมือนกันนะครับหรือจะเอาเป็น City อ่ะ City ก็เอาประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์ Honda ไปเลยหนึ่งปี สองหมื่น โลเหมือนกันอ่ะเลือกได้ชอบแบบไหนแต่ผมขอเปิดหัวด้วยคันนี้ก่อนคันข้างหน้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ อ่าไม่ใช่ปี สิบเก้า นะ รุ่น Mid เนี่ยจะเริ่มผลิตตั้งแต่ปี สิบเก้า นะครับ แต่คันนี้เป็นปี ยี่สิบ รถผลิตปี ยี่สิบ เลย เพิ่งเข้ามาใหม่ มีแผลหนึ่งก็คือแผลนี้ ยังไม่ได้เก็บงานนะอ่าให้ดูก่อนนะครับ มีแผลหนึ่งตรงนี้นิดเดียวนะครับ เก็บกันชนหน้าก็จบเลยนะ ยางใหม่อยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ยางรู้สึกจะเป็นปี ยี่สิบสี่ ละนะครับใช้ได้อีกยาวๆ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid คันนี้เปิดอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์จะผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีแล้วมีประกันสังคมนะครับ เอาดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปีนะครับ ถ้าเครดิตดีเหลือ สองจุดหกเก้า อ้าวว่ากันไปนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เนี่ยมันจะครบและออปชั่นฟังก์ชันเพียบพร้อมในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะที่เป็นเบาะหนังนะครับ นี่นะยังไม่ได้สปานะ เดี๋ยวเบาะฝั่งเนี้ยจะต้องไปหนุนให้ ให้มันไม่มีรอยยับนะครับ ให้มันแน่นแค่นั้นเองนะพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะครับ จอตรงกลาง touch screen อ่ามีกล้องถอยให้ มีแอร์ออโต้แล้วรถก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งพัน โล เท่านั้นเองนะครับ ถามว่าเยอะไหมรถปี ยี่สิบ เฉลี่ยแล้วเนี่ยใช้งานมา ห้า ปีนะครับ รถ ห้า ปี ปีละ สองหมื่น โล ไม่เยอะนะคุณผู้ชมครับ กับราคาเนี้ย Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ตอนนี้หายากแล้วนะ ตอนนี้ถ้าเกิดไม่ไม่ผิดพลาดนะครับ Vios รุ่น Mid สีบรอนซ์เงินเนี่ยจะมีคันนี้คันสุดท้ายแล้วด้วย คันเดียวด้วยเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะที่เหลือติดจองหมดเรียบร้อยแล้ว คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ติดจอง เพราะฉะนั้นถ้าสนใจรีบนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี ยี่สิบ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนหนึ่งพันโล ผ่อนอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยคันแรกนะ เดี๋ยวพามาดูเทียบเท่ากันนิดนึง เอาปีใหม่ๆหน่อยคันนี้ยาริสครับนี่แฮชแบ็กห้าประตูเอาใจคนที่มองหาแบบว่าอ่ะถ้าวีออสมันสี่ประตูเราไม่ถูกใจใช่ไหมเราอยากได้รถห้าประตู ผมแนะนำคันนี้ครับ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะฮะอ่าเป็นยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่สวยๆแฮชแบ็กห้าประตูเบาะหลังพับได้นะครับแม็กเดิมนะนี่คันนี้ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับรู้สึกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจอเดิมของ Toyota เนี่ยไปเป็นจอ Android ด้วยนะครับใหญ่กว่าเดิมชัดกว่าเดิมคมกว่าเดิมดีกว่าเดิมนะครับได้แบบคุ้มๆไปเลยในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน โลคุณผู้ชมจำทะเบียนไว้นะนี่ครับ ห้าแปดเก้าศูนย์ นะครับจำเลขทะเบียนไว้ครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เอายาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ตัวรองท็อปนะครับเบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วรถมันเหมือนจะไม่ได้ไม่ได้ปลดล็อกไว้เนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเช็คก่อนอ่ะปลดล็อกเอามาดูกันนี่ภายในนะครับเห็นไหมได้จอตรงกลาง touch screen ไปเรียบร้อยเป็น Android นะครับแกะของเดิม Toyota ออกแล้วติดเป็น Android เพิ่มเติมเข้าไปแรงกว่าเดิมครับแรงกว่าเดิมคมชัดกว่าเดิมแล้วก็ถ้าไม่ผิดพลาดเนี่ยลำโพงเนี่ยเขาจัดมาให้ด้วยนะชุดลำโพงเนี่ยรอบคันเลยนะครับแต่ ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะแต่ดีกว่าของเดิมอะเสียงเพราะกว่าเดิมนะครับก็เพิ่มเพิ่มเติมดอกลำโพงเข้ามาให้นะครับแต่ยังไม่มีตัวในเรื่องของตัว sub นะไม่ได้ติด sub มาให้นะก็เสียงเพราะเสียงใสกิ้งเลยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับใครชอบใครสนใจคันนี้นะครับยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี ยี่สิบสอง นะออปชั่นครบๆเบาะหนังเรียบร้อยจอกลางทัชสกรีนกล้องถอยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เลขไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ สามหมื่นสี่พัน โลนะฮะ จัดมาได้เลยนะครับฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้นะฮะฟรีดาวนะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ก็น่าสนใจนะครับใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมอาจจะอาจจะติดต่อผมมาหลังไมค์ก่อนที่เบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด แล้วเดี๋ยวเนี่ยผมจะรีวิวให้ดูแบบส่วนตัวอีกทีนึงนะครับในเรื่องของอาจจะเปิดเพลงให้ฟังนะเพราะว่าถ้าเปิดเพลงฟังตอนนี้มันจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมอาจจะเปิดเพลงให้ฟังฟังเสียงลำโพงนะครับดูจอว่ามันชัดแจ๋วแค่ไหนแบบที่ผมพูดจริงหรือเปล่าอ่ะถ้าสนใจติดต่อมาหลังไมค์นะครับอ่าเรียบร้อยนะคันนี้ยาริสเทียบเท่าอ่าเปรียบเทียบกับ Vios ได้พอสมควรนะครับอ่ะขยับมา เข้าใหม่มาสองคัน Honda City ครับใครชอบ Vios อยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่า City เนี่ยเป็นคำตอบที่เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งดีกว่าต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเหมือนกันนะครับแต่ Honda City นะคันนี้ทะเบียน ห้าสองสี่เก้า นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า รุ่น V นะได้มาเป็นปี สิบหก นะครับเกียร์ออโต้ราคาถูกคุณผู้ชมครับอ่าพามาดูนะล้อแม็กนะครับไม่ใช่กระทะนะเป็นแม็กดิสเบรกคู่หน้านะเปิดได้เปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองก่อน อ่าล็อกนะให้ให้ส่องภายในดูนะครับเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับรถเดิมๆนะแอร์ธรรมดานะครับพวงมาลัย อ่าเรียบร้อย Honda City หนึ่งจุดห้า วี คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ครับราคาไม่แรงฮะราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับคุณผู้ชมนี่หน้าตาแบบนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะราคาไม่ถึง สามแสน โอเคไหม นี่นี่นี่เป็นไง สวยงามนะครับ Honda City สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับคุณผู้ชมฟรีดาวเหรอฟรีดาวจะผ่อนอยู่สักประมาณตีว่า หกพัน แล้วกันนะครับตีว่า หกพัน กลมๆนะแสนละ สองพัน ตีว่า หกพัน แล้วกันนะครับถ้าฟรีดาวนะครับ City ผ่อน หกพัน Vios ผ่อน หกพันห้าร้อย เฉลี่ยแล้วประมาณนะอ่ะ หกพันสี่ร้อย หกพันห้าร้อย ตัดสินใจดูนะครับขยับมาด้านนี้ครับอ๋อลืมแจ้งเลขไมล์นะครับทะเบียน ห้าสองสี่เก้า คันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูเลขไมล์ก่อน อึ๊บ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน โลกับรถปี สิบหก คุณผู้ชมน่าสนใจนะ รถปี สิบหก นะครับใช้มาที่ หนึ่งแสนสามพัน โลเองนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับขยับมาครับทะเบียน ห้าสอง ห้าเจ็ด นะครับ ห้าสองห้าเจ็ด Honda City หนึ่งจุดห้า วี เช่นเดียวกันนะครับอู้คุณผู้ชมคันนี้เลขไมล์หลักหมื่น คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นครับอ่าดูสภาพรถรอบคันก่อนอันดับแรกนะครับ Honda City ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรเลยจอดอยู่ตรงนี้คือเขารอล้างรอทำความสะอาดนะไฟหน้ามันมีเหลืองๆบ้างก็เดี๋ยวจัดการขัดให้เรียบร้อยนะครับโดยรวมแล้วรถไม่ได้มีตำหนิติเตียนอะไรมามากมายนักอาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานเฉยๆแต่ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรที่มันดูแล้วหนักๆเนี่ยไม่มีนะครับกับเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลคุณผู้ชมฟังไม่ผิด เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลคันนี้ราคาเดียวกันด้วย สอง คันนี้นะ ราคาเดียวกันเลยนะครับเนี่ย City คันนี้เลขไมล์ต่างกันนิดนึงประมาณ สามพัน สี่พัน โลนะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวก็ผ่อนประมาณนั้นแหละอ่าประมาณสัก หกพัน นะฮะประมาณสัก หกพัน ตรงเนี้ยในเรื่องของรายละเอียด rate ผ่อนเนี่ยผมขอชี้แจงนิดนึงนะครับมันขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าอีกทีนึงนะเครดิตลูกค้าบางทีอาจจะมีผ่อนบ้านอย่างเงี้ย เกินปีผ่อนรถมาแล้วเกินปีนะครับมันจะเป็นเครดิตดีเครดิตดีเนี่ยอาจจะได้ดอกเบี้ยที่มันถูกลงกว่าเดิมอาจจะต้องขอคุยนิดนึงนะครับในเรื่องของใครสนใจรุ่นไหนคันไหนเนี่ยก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับเดี๋ยวผมขอคุยเคสนิดนึงว่าอ่ะพี่ทำอาชีพอะไรนะครับแต่ละอาชีพก็ไม่เหมือนกันนะ อาชีพอะไรเงินเดือนเท่าไหร่นะครับทำงานมาแล้วกี่ปีมีผ่อนอะไรอยู่บ้างไหมอ่ะเรามาคุยกันเรื่องเครดิตแล้วผมจะได้คำนวณค่างวดที่มันใกล้เคียงที่สุดให้นะครับขยับมาอีกหนึ่งคันครับ Honda City หนึ่งจุดห้า วี เช่นเดียวกันมาล็อตเดียวกันสามคันติดเลยทะเบียน ห้าสองหกสอง นะครับเป็น City หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบหก นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ในบรรดาสามคันเนี่ยคันนี้ถูกสุดนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่เลขไมล์มันเยอะเนาะเลขไมล์มัน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน โลถามว่าเยอะไหมกับรถปี สิบหก ไม่เยอะหรอก แต่มันเยอะสุดในสามคันนี้เพราะฉะนั้นราคามันถูกกว่ากันแค่หมื่นเดียว ส่วนตัวผมไปมองสองคันนู้นมากกว่าโอเคไหมคุณผู้ชมส่วนตัวผมจะไปมองสองคันนู้นมากกว่านะเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลกับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน โลนะครับคันนี้ถูกกว่ากันหมื่นเดียวผมมองว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะอ่ะจันบอย top sales เรานะครับเดี๋ยวผมขอดูคันนี้หน่อยจันบอยคันนี้อะไรฮะ ไฮบริดมิด อ่าเนี่ยผมดูแค่นี้ก็รู้แล้วไฮบริดมิดเป็นไงขิงด้วย <laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับ อ่า All New Yaris ขออภัย <laughs> All New Altis นะครับ All New Altis ครับเข้ามาใหม่นะครับสองคันเลยนี่สีดำดุดุคันหนึ่งกับสีบรอนซ์เงิน clean clean อีกคันหนึ่งนะครับทะเบียนสามหกแปดศูนย์คันนี้เป็น Altis Hybrid Mid ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะแสนต้นๆประมาณสักแสนสองอ่ะเลขไมล์อยู่ประมาณแสนสองนะครับกับราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน เก้าพัน บาทนะครับได้เป็นโฉมปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ได้เป็นโฉมใหม่ปัจจุบันเลยขับดีมากนะครับแล้วความเป็นไฮบริดเนี่ยแน่นอนฮะว่ามันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วรับประกันแบตไฮบริดสิบปีนะระบบไฮบริดอีกห้าปีนะครับศูนย์โตโยต้าเลยโดยตรงสบายใจได้และคันนี้คุณผู้ชมครับสีดำหล่อๆแบบนี้ล้อแม็กลายไม่เหมือนใครแน่นอนว่าเป็นตัวท็อปครับเราโอเคมาต่อกันครับคุณผู้ชมเมื่อกี้กดผิดกล้องตัดไปนะขออภัยด้วยนะครับอ่ะคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้สีดำนะครับตัวท็อปเป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนี่โคตรหล่อเอาติดยังไม่ได้ล้างนะเนี่ยฝุ่นยังเกาะอยู่เลยให้เห็นแบบสภาพรถสดๆเลยเข้ามาคือมันสวยมัน clean อยู่แล้วนะครับไฮบริดพรีเมียมนะครับตัวท็อปนะฮะปียี่สิบเอ็ดด้วยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับแพงหน่อยเพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับออปชั่นครบหมดแล้วเบาะภายในเป็นเบาะหนังเบาะไฟฟ้านะเบรกมือไฟฟ้าครบทุกอย่างเลยไฮบริดพรีเมียมนะครับแล้วก็ลากมาด้วยแคมรี่นะแคมมี่แคมรี่ผมก็มีหลายคันนะอ่ะดูคันนี้ก่อน Camry สองจุดห้า Sport นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ด ไมล์แสนหนึ่งนะครับเนี่ยโฉมใหม่มีหลายคันเหมือนกัน ถ้าใครสนใจพวก รถใหญ่ๆนะอย่างพวก Altis Camry Accord อะไรพวกนี้นะครับผมมีหลายคันให้เลือกนะครับอาจจะติดต่อเข้ามาหลังไมค์อีกทีนึงนะครับเพราะว่า หลายคันจริงๆนะผมพาเดินดูวันนี้คลิปนี้ยาวไม่จบแน่นอนนะครับหลักๆก็จะพามาดูรถเล็กๆตามสเปคของช่องผมเนาะ บิววีออสมือสองนะครับแต่ก็ขายได้หมดทุกรุ่นแหละขอแค่คุณผู้ชมสนใจแล้วชอบในการรีวิวของผมนะครับทุกคันนะผมแจ้งไว้ก่อนเลยในคลิปนี้ทุกคันผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรเข้าศูนย์รถยี่ห้อนั้นๆไปนะครับไม่ต้องกังวลในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับภาษีพรบผมมีให้ครบหมดนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับชอบแบบไหนชอบรุ่นไหนอัปเดตวันนี้รถเข้าใหม่ City มีนะครับราคาถูกๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ไม่เยอะ Vios มีตัวรองท็อปเนี่ยนะเข้ามาใหม่เอี่ยมๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับหรือจะเป็น Yaris นะครับ Yaris ผมก็มีอีกหลายคันเหมือนกันจะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูหรือจะเป็น เอ ที มีให้เลือกเพียบนะครับขอแค่ติดต่อมาเดี๋ยวคัดคันเด็ดๆในสิ่งที่คุณผู้ชมต้องการให้นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ